ดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนนะคะมื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเข้าช่อแม่บายศรีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะอันนี้พัชชาม้วนนิ้วใบตองไว้ก่อนนิ้วยอดจ้ะหลังจากนั้นก็เอาอ่านิ้วบายศรีเอามาใส่โอ้ยแมวก็ได้ เวลาถ่ายคลิปเรามาฮ้องแมวแมวมามาอยู่นี่ อืมหายแมวพี่น้อง <laughs> เวลาเขาถ่ายคลิปเราฮ้องแมวแมวเข้ามาในคลิปรถ อันนี้พัชชาจะพาพี่น้องเข้าช่อโบราณนะคะ พี่น้องค่ะ นั่งคักๆก่อน เข้าช่อโบราณดอกพุดปลอมนะคะ แซมด้วยใบกระบือ ใบกระบือนี่พัชชาเอามาม้วนเป็นนิ้วบายศรีนะคะ บายศรีแบบโบราณเอามาแซมด้านข้างให้ได้สีสันของใบกระบือซื่อๆนะคะ พี่น้องคะก็คือเล่นเป็นลวดเป็นลายอีกเนาะค่ะ จ้ะแซม เวลาเข้าช่อก็เข้าช่อธรรมดาเนาะพี่น้องจ๋า เข้าช่อธรรมดาเลย ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา ใบตองหนาหนามือนี่พี่น้องบ่มักเด้อเว้าอีหลีใบตองแนวนี้คำเฮ็ดเวียกนะพัชชาบ่มัก เป็นหยังพัชชาคือบ่มักใบตองแนวนี้เนาะอืม มันหนา ใบตองกล้วยตานีบางคนว่าหนาๆบ่แม่นว่างามได้หนาบางเทื่อก็เฮ็ดยากคือการเฮ็ดให้ชิ้นงานเฮาใหญ่เกิน นะคะ อืม พัชชามักใบตองบางๆ บางๆเหนียวๆหั้นนะจ๊ะ บ่ได้ไปเอาเอาอยู่เฮือนนี่แหละจ้ะใบตองปลูกใหม่ ใบตองปลูกใหม่แล้วเพิ่นได้ดินใหม่มันละอ๊วอ๊วแล้วเพิ่นละงามหลายแล้วหนา แต่ใบตองหนาๆปลูกใหม่นั้นงามๆแนวนี้นะเวลาเราเอาไปเฮ็ดนี่ เพิ่นอยากช้ำไวพี่น้องจักเป็นแนวใดคือว่าเพิ่นอ๊วนะภาษาบ้านนอกเราว่าอ๊ว อ๊วน้ำอ๊วดินอ๊วปุ๋ยหั้นนะ ด้านข้างก็ให้เจียนออกนะนี่ค่ะ ไล่เรียงกันลงมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะ เรียงจากนิ้วสั้นไปหานิ้วยาวนะคะ วิธีเรียง เราใส่อันใบลิ้นกระบือไปพร้อมเพิ่นก็จะมีสีสันที่โดดเด่นค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นธรรมชาติเด้อค่ะบ่แม่นริบบิ้นเนาะมันจะแตกต่างกันกับ feel ริบบิ้นเด้อค่ะพี่น้องคะเออ feel ใบลิ้นกระบือเนี่ยมันจะแตกต่างกับ feel ริบบิ้นเด้อความงามกับงามต่าง งามต่างกันหลายนะคะ จ้ะ อันนี้คือการเข้าช่อแบบพื้นฐานนะคะพี่น้องคะใครที่เรียนทำบายศรีต้องเข้าช่อแบบ โบราณเป็น อันนี้คือโบราณสมัยใหม่เด้อค่ะ ถ้าโบราณสมัยเก่านี่ไม่ต้องใช้ลวดค่ะพี่น้องคะ แม่บายศรีจะโค้งงออัตโนมัติเลยนะคะ พี่น้องคะ อืม จ้ะ ง่ายบ่พี่น้อง ง่ายเนาะค่ะ บ่ยุ่งบ่ยากเนาะใครสนใจสเตปเปอร์ก็สั่งได้เด้อ สเตปเปอร์ไซดีแท้ไซดีว่าพี่น้องจ๋าเป็นสเตปเปอร์ปากกว้างเบอร์สิบเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่บ่ได้ใหญ่ค่ะยี่ห้อแม็กค่ะแต่ยี่ห้อเพิ่นลบบ่แล้วพัชชาใช้มาสองปีแล้วตัวนี้ใครที่ติดตามพัชชาก็สิฮู้เนาะค่ะ เออบางคนว่าโอ้ยคือแพงแท้แม่นจ้ะราคาค่อนข้างจะสูงอะลีพี่น้องร้านทั่วไปเขาเจ้าบ่ค่อยเอามาเพราะว่าร้านขายเครื่องคอกเครื่องเคียงทั่วไปก็บ่ค่อยเอามาเพราะว่าราคาเพิ่นสูง อืมเขาเจ้าก็บ่ค่อยเอามาเพราะเอามาแล้วบ่ค่อยได้ขาย แต่สำหรับพัชชานะมันตอบโจทย์พี่น้องขามันตอบโจทย์ที่ปากกว้างเฮ็ดง่าย ซื้อแพงเทื่อเดียวแล้วจบเลยค่ะ ใช้ได้นานเป็นปีสองปีก็คือบ่คุ้มแล้วหั่นนะพี่น้องจ๋าอืม คนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกว่า เออ มันมันบ่แพงนะสองร้อยห้าสิบถ้าเทียบกับคุณภาพที่เราใช้หั่นนะ แต่ก่อนพัชชาก็บ่กล้าซื้อกันแหละแรกๆนะ พอได้ใช้แล้วก็โอ๊ยมันเลิศมันตอบโจทย์เลยพี่น้องคะใครที่บ่ได้ใช้ก็ลองซื้อไปใช้เบิ่งเนาะจ้ะ มันจะแตกต่างกันเลยพี่น้องคะกับสเตปเปอร์ปากแคบ เวลาเฮ็ดก็ง่ายเนี่ยปากกว้างดี เวลาซื้อพัชชาก็จะแถมลูกกล่องน้อยให้แนวนี้จ้ะ กับแม็กตัวหนึ่งแบบเนี้ยสองร้อยห้าสิบลูกเนี่ยให้ไปลองใช้เจ้าสิไปใช้ยี่ห้อใดก็ตามลูกนะพัชชาให้ลูกยี่ห้อ เอช ดี ไอ อันดับหนึ่งพี่น้องจ๋าอันนี้นะบ่แม่นว่าเจ้าของขายเลยจังว่าดีได้ค่อยทดลองกับเจ้าของมือนะค่อยยิบบักเบ่งนะเนาะสามมือสี่มือจังแล้วเจ็ดสิบคู่บักเบ่งนะแล้วค่อยอันใช้ลูกยี่ห้อนี้นะบ่ปวดแขนแต่ใช้ยี่ห้ออื่นเนาะเย็บเน็บลงมาจนว่าปวดแขน แล้วบ่เข้าลูกก็งอ พี่น้องเคยเจอบ่เวลาเย็บเย็บลงไปรัวๆลูกงอ อันนี้ก็มีงอคือกันบางเทื่อเฮาเย็บถึกลวดถึกหยังนะแต่โดยรวมแล้วคือมันแบบมันคมกว่ากันหลายนะพี่น้อง แล้วก็สิหาซื้อยากแน่เพราะว่าอันยี่ห้อนี้คนบ่ค่อยเห็นดอกก็บ่ค่อยเอามาขายเขาขายบ่ได้ยี่ห้อนี้บ่ดังเนาะมันบ่คือยี่ห้อแม็กแต่พัชชานะมักใช้แล้วถูกใจค่ะ แล้วก็สเตปเปอร์ตัวนี้ก็เป็นแปลกๆได้ไปใช้กับลูกยี่ห้ออื่นถามว่าได้ได้อยู่ แต่เวลาเย็บฝืดบ่ม้อนหั้นนะแต่กับตัวนี้ผัดม้อนม้อนได้อืมมิจฉาชีพโทรมาบ่พี่น้อง โทรมาจากธนาคารว่าซั่นข้อยก็เลยกดวางแล้วพักไปเมื่อกี้นี่พี่น้องคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย พี่น้องคะเป็นอะไรเจ้าค่ะสวยงามบ่พัชชาละมากเบอร์พี่น้องเด้อเป็นแม่โบราณที่ดูสง่าสวย อันนี้เป็นนิ้วแม่สิบหก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกนะคะ นับนิ้วเอกด้วยค่ะ นี่คือหัวหน้าห้องเด้อค่ะเออก็เลยนับนิ้วนี้ด้วยค่ะ พี่น้องคะรวมแล้วเป็นสิบหกพอดีค่ะ ตัวนี้ก็เอามาแซมให้มีสีสันเฉยๆค่ะ เห็นบ่เขาจะไม่ให้โผล่ออกมาหลายสีแดงนี่โผล่ออกมาแค่เป็นสีสันสวยงามก็พอ เป็นอะไรเจ้าค่ะ เบิ่งแล้วชื่นชอบในผลงานบอกค่ะพี่น้องคะหากดูแล้วชื่นชอบในผลงานฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ